นี่เด้อ
มามา
Mae Na ปลาร้ากำลังตักปลาน้อยจ้ะเอามาเฮ็ดปลา
ปลาซิวค่ะ
ปลาไซตันปลาน้อยปลาซิวทะเล
อ่ะพี่อ่ะ
เอามาทำเฮียทำเฮีย
ปลาซิวทะเลค่ะเอามาเฮ็ดปลากรอบปลานั่นพุ่นเอาเบิ่งปลาแล่นมาสวดๆอยู่ปลาใหญ่ไล่เพิ่นเข้ามาค่ะ
มาอีกแล้วคุณ
มาเป็นปลาเลยดูดิปลาไม่ก็ต่อก็เห็นเกิดมา บัดนี้มันก็ไล่ปลาน้อยแล่นเข้าฝั่งเลยมัน Mae Na ตักเลยนี่ อ่ะอ่ะได้เยอะ
เบิ่งปลาซิว พี่น้อง
จ้าปลาซิวปลาซิวอ่ะ อ่ะหันมาเบิ่งเนี่ยมันสิบ่เชื่อว่าเป็น Mae Na
โอ้ย Mae Na เบิ่งสภาพไรกันให้
ถ้าเก่งในละลายน่ะแม่นโลดล่ะติ บ่ได้บ่ได้ ปลาอิหยังมาพิลึกพิลือแท้พ่อแม่พี่น้องห้วยห้วยห้วยสิบ่ค่อยปล่อยไข่เพชรติโอ้ยยกก็บ่ได้บอกนัดกันก่อนเนาะ
ไอ้น้องสาวไปใส่ละ
น้องสาวเขาย่างไป เอามา เอามา เอ้ยบอกนัดซื่อๆโอ้ย กำลังตั้งอันนี้ไว้อยู่อันปลาเพื่ออันปลาใหญ่มันมาไล่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งปลาซิวเด้อพี่น้องเอ้ยดูดู
Yeah.
เนี่ย ปลาเฮาไปเฮ็ดปลาน้อยปลาไตตันปลากรอบ Mae Na ตักอยู่นี่
เฮ้
จะเฝ้าอยู่อ่ะ เอาเว้าแหน่
นี่จ้ะปลาซิวหน่อยพี่น้องไปเฮ็ดปลากรอบปลาซิว
อืม ก็ถือ iPad นำ อ่ะเอาเบิ่ง Mae Na แล้วทอดปลาค่ะ ปลาซิวทะเลเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังก็แซ่บหมกก็แซ่บหยังก็แซ่บเบิดคือกัน
แซ่บคักพี่น้อง
พุ่นน่ะ เพิ่นน่ะมันแล่นเข้ามายามปลาไหลเพิ่นก็แล่นเข้ามาเราบ่ต้องได้ไปลงน้ำเลย ยืนอยู่เทิงก้อนหินตักเลยค่ะ เบิ่งดูล่ะของอยู่ของกินเมืองเดนมาร์กเพิ่นน่ะหาง่ายแท้ๆเด้ถ้ามันถูกหม้องถูกเวลาเพิ่นมาถูกอะเนาะ อืม
เอาพี่อ่ะ
เต็มไม้ når vi tager
นั่นน่ะปลาใหญ่ไล่เพิ่นเข้ามาอีกแล้ว
så rigtig meget lidt.
น้าๆลองไปตักอีกน้าลองไปตักอีก
น่ะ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 มาอีกแล้วนะมาหมู่บักใหญ่เลย
ปลาใหญ่ไล่ไล่กินเพิ่นเพิ่นก็แล่นเข้ามุม
พักตีนหินอ้อ
ยืน ยืนอยู่กับเขา
Fryser I dem, eller hvad gør I?
Yeah,
Ja, fryse ind.
we turn them first.
Enkelt fryser I, hænger I dem op i halen?
Ah, op i haven.
<laughs> เฮ็ดหรอกวน
Det var lille nål, eller hvad?
วนอีแหว อืม
Jeg tror, du har ekskone, og nej, du har Thailands kone før, ikke? Eller kender nogen Thailand.
นาย
Du siger, jeg hænger op i haven.
Nej, jeg vil have sådan en. Jeg vil have sådan en.
Vil du have sådan en?
<laughs>
Alle sammen i optagen.
Ja, det er
กี้ดู skal finde små fedt til hende. <laughs> อ่าเอาอันนั้นมันกำลังหลายๆตัวข้างหน้าเว้าเด้อเว้าเด้อตักตัก
นี่สอนปลาพี่น้อง
Ah, sidste år, der havde hun ikke sådan en stor kiste der, Kim.
Nej, hun er ude og købe.
Nej, men jeg skal lige love for, at uh,
Ja, vi er ude og købe, og så noget lave noget.
Ja.
helt vildt.
Hold da kæft.
อืม
<laughs>
อืม
Lige før, der var kogt helt
ดูฝรั่งเขาไม่เคยเห็นเราตักปลาเล็กเขาก็มา ยืนดูกันเต็มเลยว่ะ
Så lige et par sekunder.
De kommer igen.
อืม เต็มแล้ว
De er ikke fulde af de bier der. Nej, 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 nej.
โอ้ย
Se der.
นู่นนู่นนู่น
Er det makrel eller smånæver?
ปลาใหญ่ไล่มาอีกแล้วเนี่ยโอ้
Det, det er ikke makrel, det tror jeg ikke.
ยดูดูดูพ่อ แม่พี่น้องทั้งหลายเลยเป็นป่าเด้อตรงนี้อืมเออ
Smånæver, det gamle her.
อันนี้แม่กนิกาเป็นทางกล่องน่ะมันไล่เข้ามาแล้วก็มีปลาน้อยเลียนเข้ามามุม Mae Na ก็รอดรอด ตักเอา
Ja, det fik det før. Ja, for mig.
ค่ะ มันเฮ็ดเป็นปลาน้อยปลา
Ikke så meget.
กรอบแซ่บ
Nej, jeg vil sige, jeg har nu her boet her siden jeg
เฮ็ดหมกเป็นหมกปลาซิวบ้านเฮาก็แซ่บจ้ะ
blev tredive.
อืมอืมอืม
Ja, det er nok. Det er faktisk først i år, jeg har set det.
เฮ็ดเป็น ปลาแห้งปลากรอบทอด
Ja, så jeg, jeg har aldrig set det før.
Derude i ny derude.
หรือสิเอาเฮ็ดเป็นปลาสามรสหยังก็ได้อืมโอ้พอแล้วสวิงจะหัก ละ
Men, men det,
Ja.
Ja.
Du nu na hun har fanget små fisk ude ved Skagenhav. Så når det kommer store fisk, kommer efter dem, så løber det væk, gemmer sig.
Det lyder bedre.
Så hun fanger den. Så laver vi en tør,
Men det hænder lidt stille derhen der.
tør fisk og lave alt muligt ting.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่มา อีก นี่เนี่ยเนี่ย เขามาแล้วเนี่ยพี่
มันบ่เป็นก้อนมันหนี
Ja, menu
เออเดี๋ยวมันต้องให้ปลาซุ่มนั้นไล่มันเข้ามา
for Thai. Det smager rigtig godt.
พี่น่ะพี่น่ะในซอกเนี่ย
Og ingen, øh,
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นเย็น
พักได้ก็ได้เดี๋ยวขอยกับเมื่อย
det er ingen bil i.
เนี่ย ง่ายมันคือกัน
Det er bare,
แล้วปิดไอ้ปิดประตูไว้ทุกครั้งบ่
ปิดทุกครั้งแล้วเนาะ
bare vask,
de,
บ่มี
bare vasker ordentligt.
de siger, de laver en smagsprøve næste gang, de
มีผู้ใดเห็นดอก ไปปิดไปหมด
Bare vasker ordentligt og
Det var dejligt. Det er ikke før til næste år, vel?
mm, ja.
เดี๋ยวดิเข้ามานู again next door.
Ja, I kommer igen næste år.
Ja, ja.
Ja, vi kommer også igen.
Ja, der er mange, der kommer ud og
Fisk kommer også igen.
Ja.
står og kigger på fisk.
Jamen, jeg kan huske sidste år, der lå jeg også og fangede sild her i hjørnet.
Ja.
Ja.
Vi kommer kun en gang om året jo.
Ja, der sagde du, I kom fra Aarhus, ja.
Nej, det passer ikke. Det passer ikke, vi kommer
Hvad siger du?
Kommer I ikke fra Aarhus?
igen næste uge.
Ja, vi kommer fra Aarhus af.
Ja.
Hvordan ved I det lige i dag?
I sådan sæson.
<laughs> Vi kigger rundt.
Vi kigger bare under sådan i år sæson, som vi kigger efter.
Det erข้าง หลังเธอเนี่ ยอ๋อจะไปเอาตรงนั้นก่อนแล้วข้างหลังก็เยอะมากเลยนะ Det er rigtig mange, der kommer der. Det ved ikke. Måske det kan ikke rigtig se så meget på små.
มันฉลาดฉลาดนี่
เอาถ้า มัน
Jo, jo, det kan jeg godt.
นี่เนี่ยเนี่ยจุ่มทั้งหลังเจ้านี่
Det kan jeg godt. Og det er mange.
มันหนี
เออ
Det kommer mange danskere, det går
เนี่ยพี่ในซอกนี่เต็ม เลยนี่ที่มันไปบ่ทันนี่มันหนี
op og står og kigger.
แม่นอยู่ขยะมันต้องตักขยะออกเห็นแล้วเต็ม
บ่ทัน
เ
เลย
อืมแม่นอยู่
ออเออตักขึ้นมาเลย
พวกแขกอะไรตัวสำคัญน่ะ
เออเอ้ยน่าเหือแตก
Kø, der sagde du, kom sild op på Skipperkroen.
Mae Na ปลาร้า เหือแตกเหือแตนแล้วค่ะ
Gjorde jeg det?
สู้
Ja.
สู้พ่อ หุ่น
Ja, det kan jeg da godt lide.
พาด
สู้พ่อหุ่นพวักอ่ะฮับฮับถึงก็เอาขึ้นมา โลด
Jeg kan da ikke huske, det her de deroppe hver, var hver søndag.
เออเออ
เพิ่นว่า ให้แล้วนางอยู่โดดแล้วปลาบ่ได้ตักปลามันสิ
Hvad fanden, nå, ja.
ปลา
หนาว
เอาโน่นข้างหลังลังมาอีกแล้วนะไหลมาอีกแล้วข้างหลัง
หนาวได้บ่เหือแตก
Det er fint.
จ้ะ
Jamen, du drak bajer til også.
ถ้าถ้าปลา บ่ไหลมันหนี
Ja, det er jeg ikke i tvivl om.
แล้ว
แม่นถ้าปลาบ่ไหลโอ้ยรอบที่แล้วจะ
เออ
Ja.
เป็นของจะมันแซ่บ
เจ้า
ค่อยเอาไปมันแห้งอยู่แต่มันบ่แซ่บมันบ่ได้แห้งมันบ่ได้ตากง่ายมันบ่มีแดด
แต่ว่าโชคที่เอาไปปีที่แล้วเขาได้บ่หลายเนาะ
มันแบ่งกันหน่อยๆมันแบ่งให้ข่อยหน่อยนึงน่ะมันกินว่าดีแล้ว
ทอด หนูทอดสามเทื่อกับมื้อ
บ่น้อยนึงล่ะแบ่งไว้จะไปเฮ็ดเสียหมด
ข้อยก็ อั่น ข้อยก็มี มันไม่แห้งง่าย บ่บ่ได้หลายคักปานใดดอก
อุ้ย แดดแห้งๆคือบ้านเฮาน่ะแดดแห้งๆคือโอหูด
นี่ เออ ข้อยบ่ได้หลาย ปีกายบ่ได้หลายปานใด อืม
Hvor lang tid skal I lige så stå i bilen, dem der?
Nej, vi kører i med det samme, når vi tager lidt.
โดยปีนvi kører med det samme, når vi er færdige herfra.
Vi er på vej, vi er på vej hjem, og så kører vi bare
Så er vi cirka to timer og tre kvarter, så og et kvarter, så er vi
forbi og kigger lidt.
Kører I til
hjemme.
Ja, vi kø- nej,
Aarhus hver aften?
Her i dag.
nej, vi, åh, nat her, to nat nu.
Nå.
Ja, dem der, du kalder Aarhus-pigerne.
Men så nu vi, vi kører til Aarhus med det samme nu her om lidt.
Så sælger de dem stykvis dernede.
Vi vil sælge, så tager vi på vægt.
Det skal
En krone et styk. Billig, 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 kom her nu. For fedt, en krone per styk. <laughs>